สบายดี มื้อนี้แม่นาจะมานำเสนอ วิธีการเกี่ยวข้าวและฟาดข้าวแบบดั้งเดิมเนาะเจ้า เมื่อฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ข้าวก็สุกเหลืองเต็มท้องทุ่งนาเนาะเจ้า ดังนั้นชาวนาพวกเพิ่นจึงได้คุ้นเคี่ยวในการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเนาะเจ้า บ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ในบางท้องถิ่นที่ได้เฮ็ดนา ก็จะได้ลงมือเกี่ยวข้าวไปพร้อมๆกันเนาะเจ้า และในคลิปนี้แม่นาอยากเสนอ วิธีการเกี่ยวข้าวและฟาดข้าวแบบดั้งเดิมที่ยังมีอยู่บางท้องถิ่นเนาะเจ้า เพราะว่าในปัจจุบันนี้บางเขตบางท้องถิ่นเพิ่นก็ได้ใช้รถเกี่ยวข้าวและฟาดข้าวที่ทันสมัยแล้วเนาะเจ้า จุดประสงค์ในการนำเสนอก็เพื่ออยากอนุรักษ์และรักษาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งวิธีการแบบเก่าๆเนาะเจ้า เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็หาเบิ่งได้ยากแล้วเนาะเจ้า วิธีการเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิมแม่นเพิ่นจะได้ใช้มือทั้งสองข้างเนาะเจ้า มือข้างหนึ่งเพิ่นก็จะจับเกี่ยวและมืออีกข้างหนึ่งเพิ่นก็จะจับต้นข้าวส่วนเทิงเนาะเจ้า หลังจากนั้นเพิ่นก็จะใช้แฮงมือข้างที่เพิ่นจับเกี่ยวนั้นก็ดึงต้นข้าวให้ขาดออกจากกันเนาะเจ้า วิธีการเกี่ยวข้าวจะเกี่ยวไวหรือเกี่ยวช้าแม่นขึ้นกับพรสวรรค์และความลึงเคยของแต่ละคนเนาะเจ้า พวกเพิ่นจะเกาะเกี่ยวต้นข้าวไปเรื่อยๆก่อนเนาะเจ้าเพื่อให้ได้เต็มกำมือก่อน หลังจากนั้นเพิ่นก็จะนำฮวงข้าวมาวางไว้บ่อนที่ใกล้ๆเพิ่นเกี่ยวข้าวนั้นเนาะเจ้า แล้วเพิ่นก็จะเกี่ยวไปแบบนั้นอีกอยู่เรื่อยๆ เมื่อรวมกันได้เจ็ดแปดกำมือเพิ่นก็จะเอิ้นว่าฟ่อนข้าวเนาะเจ้า จุดประสงค์ที่เพิ่นนำฮวงข้าวหลายๆกำมารวมกันไว้นั่นก็เพื่อตากแดดให้แห้งและเพื่อสะดวกในการมัดแต่ละครั้งเนาะเจ้า พวกเพิ่นจะเกี่ยวข้าวและวางไว้เป็นฟ่อนๆแบบนี้จนกว่าจะแล้วข้าวทงนั้นก่อนเนาะเจ้า เมื่อเพิ่นเกี่ยวข้าวทงนั้นแล้วแล้วเพิ่นก็จะนำมามัดด้วยตอกไม้ไผ่เนาะเจ้า นี่คือตอกไม้ไผ่ที่เพิ่นได้จักเตรียมเอาไว้แล้วเนาะเจ้า ก่อนที่เพิ่นจะนำตอกมามัดข้าวนั้นแม่นเพิ่นได้แช่น้ำไว้หลายคืนแล้วเนาะเจ้า เพื่อให้ตอกนั้นมีความอ่อนและสะดวกในการมัดเนาะเจ้า หลังจากมัดข้าวแล้วเพิ่นก็จะใช้ไม้ไผ่ที่มีปลายแหลมทั้งสองส้นที่เพิ่นเอิ้นว่าไม้คันหลาวเนาะเจ้า นี่แม่นไม้คันหลาวที่เพิ่นใช้หาบข้าวเนาะเจ้า สามขานี้เพิ่นเอิ้นว่ามั่งเนาะเจ้า เพิ่นเอาไว้วางไม้คันหลาวเนาะเจ้า หลังจากนั้นเพิ่นก็จะนำมัดข้าวมาเสียบใส่ไม้คันหลาวเนาะเจ้า เพิ่นจะใช้ไม้คันหลาวนี้หาบเอามัดข้าวแล้วมาฮวมกันไว้อยู่ลานเนาะเจ้า ลานข้าวสมัยก่อนแม่นเพิ่นจะเฮ็ดไว้อยู่กลางทุ่งนาซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเจ้า ลานข้าวสมัยก่อนแม่นเพิ่นถางเอาตอเฟืองออกแล้วปรับหน้าดินให้เพียง ลานข้าวสมัยก่อนแม่นเพิ่นจะใช้ขี้งัว ขี้ควาย แห้งหรือเปียกไปแช่น้ำเนาะเจ้า หลังจากนั้นเพิ่นก็จะยองจะยีขี้ควายขี้งัวนั่นเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อเข้ากันดีแล้วเพิ่นก็จะนำไปลาดเทิงหน้าดินที่เพิ่นปรับแต่งไว้ ซึ่งเอิ้นว่าการทาลานเนาะเจ้า การทาลานด้วยขี้งัวขี้ควายเปียกไปแช่น้ำจะมีความแข็งแรงทนทานกว่าการใช้ขี้งัวขี้ควายแห้งธรรมดาเนาะเจ้า การทาลานสมัยก่อนก็คล้ายๆการเทคอนกรีตหรือการเทพื้นซีเมนต์ของคนสมัยนี้เนาะเจ้า จะหนาหรือบางแม่นขึ้นกับความต้องการของผู้ใช้งานเนาะเจ้า การปรับแต่งหน้าลานก็จะใช้ทั้งมือและตีนเพื่อกวดพื้นให้เพียงกันเนาะเจ้า หลังจากที่เพิ่นปรับแต่งหน้าลานสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็จะปะไว้ให้แห้งดีก่อน เมื่อหน้าลานแห้งดีแล้วเพิ่นก็จะเริ่มขนเอาฟอนข้าวหรือหาบเอามัดข้าวมาโฮมกันอยู่บ่อนนี้ ซึ่งเพิ่นเอิ้นว่าข้าวโฮมลานเนาะเจ้า ข้าวโฮมลานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเจ้า หลังจากนั้นเพิ่นก็จะนำไม้นี่ไปคีบใส่มัดข้าวซึ่งเฮาเอิ้นว่าไม้กังตีข้าวเนาะเจ้า และนี่แม่นเพิ่นเอิ้นว่าม้าฟาดข้าวเนาะเจ้า ต่อไปแม่นาก็จะพาไปเบิ่งวิธีการตีข้าวหรือฟาดข้าวแบบดั้งเดิมเนาะเจ้า เพิ่นจะนำไม้กังหรือไม้ตีข้าวไปคีบเอามัดข้าว หลังจากนั้นเพิ่นก็จะนำมาฟาดใส่ม้าฟาดข้าวเนาะเจ้า ซึ่งภาษาพื้นบ้านของเฮาก็จะเอิ้นกันว่า ฟาดข้าว ตีข้าว หรือว่านวดข้าวเนาะเจ้า เพิ่นจะใช้แรงตีพอสมควรเนาะเจ้า เพื่อให้เม็ดข้าวนั้นหลุดออกจากฮวงข้าวเนาะเจ้า เมื่อเพิ่นตีข้าวให้เม็ดข้าวจำนวนหลายหลุดออกจากฮวงข้าวแล้ว จากนั้นเพิ่นก็โยนมัดข้าวนั้นไปไว้อีกบ่อนหนึ่งเนาะเจ้า เพื่อเพิ่นจะนำไปตีอีกเทื่อที่สองเนาะเจ้า การตีข้าวเทื่อที่สองแม่นเพิ่นจะได้ใช้ไม้สนุหรือเฮาเอิ้นกันว่าไม้คีเนาะเจ้า นี่แม่นกองข้าวที่เพิ่นโยนมาไว้หลังจากที่เพิ่นตีผ่านไปฮอบที่หนึ่งแล้วเนาะเจ้า การตีข้าวฮอบที่สองหรือว่าการตีข้าวด้วยไม้สนุ เพิ่นจะแก้ตอกมัดข้าวออกก่อนเนาะเจ้า หลังจากนั้นเพิ่นก็จะใช้ไม้คีหรือไม้สนุ ตีฟาดลงไปที่ฟอนข้าวเนาะเจ้า เพื่อให้เม็ดข้าวนั้นหลุดออกจากฮวงข้าวให้หมดเนาะเจ้า เมื่อตีข้าวแล้วแล้วเพิ่นก็จะมาเก็บเศษเฟืองนั่นออกจากข้าวให้เบิด หลังจากนั้นเพิ่นก็จะใช้กระด้งมาพัดหวีให้เม็ดข้าวลีบนั่นปลิวออก และจะปะข้าวไว้ตากแดดให้แห้งดีก่อนนำขึ้นเล้าเนาะเจ้า มาฮอดนี้การนำเสนอวิธีการเกี่ยวข้าวและฟาดข้าวแบบดั้งเดิมของแม่นาได้สำเร็จลงแล้ว แม่นาขอขอบใจนำท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปของแม่นาตั้งแต่ต้นจนจบ และแม่นาขอฝากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปของแม่นาด้วยเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อเจ้า และที่ขาดบ่ได้แม่นาขอขอบใจนำเจ้าของคลิป เจ้าของรูปภาพ ที่ได้อนุญาตให้แม่นานำคลิปและรูปภาพต่างๆ มาประกอบลงในคลิปนี้ แม่นาขอขอบใจหลายๆเด้อเจ้า